เชิญผู้จะเต้นแต่เต้นเต้นน้องรัก น้องรัก เต้น ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนต้องให้ด้วยสิ เสียบหูไปตั้งหลายหนเสียบปลนเสียบปลนตั้ง5-6 ที อามาเต้น แม่เสียดายจัง เสียดายจัง
ตักไปข้างหน้าไปเต้นข้างหน้าไปเต้นข้างหน้า
คืนก็ชวน
อะไรน่าหยิกกะสีกะสิกน่ารักน่าตี เพียนมาออดออกคอ
ทำสนอมาก
ทำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่วันวันถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดปุบปับมุบมับมุบมับเขาจับเขาจี
แก้ว มาเต้นเร็ว
ตกใจตื่นมาตีสี่ แหม เสียดายจังเฮ้อเสียดายจัง เรื่องทำทันที ผู้ชายอะไรน่าหยิกกะสีกะสิบน่ารักน่าตี เพียนมาออดมอสอ ทำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่วันวันลูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปักมุบมับมุบมับเขาจับเขาจี
เขาจับเขา
ตกใจขึ้นมาตีสี่ เสียดาย เฮ้อ เสียดายจัง มานี่มานี่